ในสภาเราเกิดหลายเรื่องที่มันเป็นประเด็นทั้งที่ไม่ควรจะเป็นประเด็นหรอกแต่มันก็น่าคิดเอาวันก่อนกระป๋อง
อ๋อ ค่ะ กระป๋องตกลงมาจากข้างบน
ณเวลานั้นคนที่เขาเฉียดเลยอยู่ในกลุ่มสสเพื่อไทยสสผู้หญิงคนนั้นบอกว่ายังไง
เขาคิดว่า เคลี้ยงมีคนเคลี้ยงมา
ไม่ มันเป็นเพดานมองขึ้นไปเป็นเพดานลงมาจากไหน มันมีคนขว้างมาแน่นอน ในอารมณ์ก็คือว่าคงจะมีการขว้างใส่สสหญิงเพื่อไทย มันเป็นกระป๋องนมและข้างในมีกระดาษสีน้ำตาล
ยัดไว้ข้างใน
ปรากฏว่ามีการตรวจสอบในเวลาต่อมาวันรุ่งขึ้นว่า มันตกมาจากเพดานนั่นแหละ
มาจากฝ้าคือดูวงจรปิดแล้วค่ะมันมาจากฝ้าข้างบน
แล้วเราดูอาจจะไม่เห็นแต่มันมีรูใช่ไหม
ใช่แล้วก็คือวันนั้นไม่ได้มีใครมาดูงานด้วยค่ะที่จะมีลักษณะของการถูกเคลี้ยงมาจากจุดไหนอย่างไรเพราะทุกท่านอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะ
ไอเราอยากเห็นนะก็ไม่ใช่
อยากเห็นวงจรปิด
อยากเห็นการขว้าง ถ้ามีมันไม่มีไง
ไม่มี
แล้วยังไง
แล้วมันก็ร่วงลงมาอย่างนี้แล้วตอนแรกเนี่ยที่ติดใจกันก็คือทำไมเจ้าหน้าที่สภารีบมาเก็บออกไปยังไม่ทันได้ตรวจสอบอะไรกันเลยมันคือกระป๋องอะไรยังไงแล้วข้างในกระดาษมันเขียนอะไรหรือเปล่าเจ้าหน้าที่มาเก็บออกไปเลย
คุณวิทยาแก้วประได
เป็นคนพูดเรื่องนี้
รวมไทยสร้างชาติบอกต้องตรวจสอบ
ใช่
ปล่อยข้ามไปไม่ได้หรอก
ค่ะแต่สุดท้ายแล้วไอ้
ถ้าเกิดวันไหนมันเป็นระเบิดจะทำยังไง ตุ้มเข้ามาแล้วมันไม่รู้ที่มาที่ไป
คุณหมอชลน่านก็พูดเรื่องนี้ค่ะ
ก็มีมุมนะหมอชลน่านว่าไง
ก็พูดเรื่องนี้ค่ะว่าถ้าเกิดมันเป็นระเบิดขึ้นมาใช่ไหมคะหรือมันเป็นอะไรที่มันอันตรายอ่ะ
แต่สรุป มันคือกระป๋องนมซึ่งคาดว่าคนงานสมัยก่อสร้างสภาทิ้งเอาไว้ เพราะ ตัวเลขวันหมดอายุมันอยู่ที่กระป๋อง
มันปี 2020 อะค่ะ
ปัจจุบันปี
2025
นั่น
แล้วก็กระดาษข้างในสรุปแล้วก็ไม่ได้มีข้อความอะไรค่ะนี่วงจรปิด
ต้องย้อนกลับไปตอนสร้างสภาแล้ว ทำไมไปลืมกระป๋องไว้ และขณะนี้ ข้างบนลืมอะไรอีกไหม เกิดไปลืมค้อนขวานเอาไว้ทำไง ฮะ
ค่ะ
นี่ อันนี้กระป๋อง กินแล้วไม่เอาไปทิ้ง เกิดไปลืมขวานลืมค้อน ลืมอะไรที่มันมีน้ำหนักจะทำยังไง
วันดีคืนดีร่วงลงมา
สภาไม่ปลอดภัยน้อง
ค่ะ คือสภาพเพดานสูงมากด้วยนะคะ
นี่ไงไอ้ที่กระเด็นออกมานี่ไม่ใช่นะ
เนี่ย
มันตกเข้ามาแล้วมันกลิ้งเข้าใต้เก้าอี้สอสองนั่นมันเตะออกเลย เขาเรียกว่าจิตใจระมัดระวังตลอดเวลา อะไรก็ไม่รู้เตะออกไปก่อน แล้วก็ไปดูนะ
แล้วก็แหงนดูข้างบนด้วยค่ะว่ามันมาจากไหน
นี่ เห็นไหม เราต้องเคลียร์เรื่องนี้ ผมแนะนำท่านประธาน กรุณาขึ้นไปตรวจสอบเป็นฝ้า เกรงว่าเกิดจะลืมค้อนลืมตะปูไว้ทำไม แล้วถ้ามันตกจากที่สูงนะน้อง
เจาะหัวเลย
เอาใช่ไหม
ค่ะ
ว่ากันต่อไปอีก เมื่อวานนี้ที่สสพรรคประชาชน
คุณประเสริฐพงศ์บัญชีรายชื่อ
น้องไบรท์ ออกมาบอกว่ายังไง
คุณประเสริฐพงศ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
ประเสริฐพงษ์นามสกุลอะไร
สอนนุวัฒน์ค่ะคุณประเสริฐพงศ์สอนนุวัฒน์บัญชีรายชื่อพรรคประชาชนที่ออกมาเปิดเผยว่าตัวคุณประเสริฐพงศ์เนี่ยไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะคะแต่มีคนมาข่มขู่สสสาธิตทวีผลสสลพบุรีของพรรคประชาชน
ว่า
ในทำนองว่าไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งสมาชิกอบจ.ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
นี่ฮะ
ซึ่งตัวคุณประเสริฐพงษ์เนี่ยบอกว่ามีพยานแล้วมาเล่าให้คุณประเสริฐพงษ์ฟังอีกทีนึงพยานก็คือคุณอนุสรณ์แก้ววิเชียรสสนนทบุรีของพรรคประชาชน
นั่งข้างๆฟ้องท่านประธานณเวลานั้นเลยว่าพฤติกรรมอย่างนี้ มาขู่แบบหยิกแกมหยอกหยิกแกมขู่ในสภา ไม่ควรเกิดขึ้น ต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ร้องเรียนท่านประธานเกี่ยวกับพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของเพื่อนสสเมื่อวานนี้ครับท่านประธานครับเนื่องจากว่าเพื่อนสสของผมชื่อคุณสาธิตทวีผล อยู่ลพบุรีนั่งตรงนี้ครับท่านประธาน ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มีเพื่อนสมาชิก2คนนะครับเดินมาหยอกแกมข่มขู่ว่าไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับการเลือกตั้งสจที่จังหวัดลพบุรีซึ่งมีพยานนะครับคุณอนุสรณ์แก้ววิเชียรสสนั่งอยู่ข้างๆตรงนี้ แล้วก็ผมคิดว่าพฤติกรรมแบบนี้เป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นในสภาอันศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ต้องฟ้องท่านประธานแหละครับว่าช่วยตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ช่วย บอกกับเพื่อนสมาชิกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยไม่ควรเกิดขึ้นในสภา อันทรงเกียรติแห่งนี้ครับท่านประธานครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับจะไปตรวจสอบดูให้
ต่อมาแถลงเพิ่มเติมนอกสภาว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยตนเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์หรอกนะ
แต่มีพยานที่เป็นสสเนี่ยค่ะเล่าว่ามีสสคนหนึ่งเดินมาหาคุณสาธิตจับไหล่แล้วก็พูดว่าพี่รู้นะว่าน้องทำอะไรอยู่ขออย่ายุ่งเลือกตั้งสจในลพบุรีได้ไหมถ้าน้องยังยุ่งอยู่ระวังจะอยู่ไม่ได้ในลพบุรี
ข้อความเป็นอย่างนี้เหรอ
แล้วก็มีอีกคนนึงมาบีบไหล่ค่ะเลยทำให้ท่านที่เป็นพยานก็คือสสอนุสรณ์นะค่อนข้างจะตกใจเขาก็เลยพูดว่าหยอกหยอกหยอกเฉยๆแล้วเขาก็เดินไป
ตนเองเห็นว่าพฤติกรรมไม่เหมาะสมจึงต้องแจ้งต่อประธาน การต่อสู้ในประชาธิปไตยไม่ว่าจะเวทีไหนต้องสู้กันแบบแฟร์ๆจะมาหยอกแกมขู่ อย่างนี้ คุณสาธิตสสพรรคประชาชนลพบุรีอาจจะไม่ตอบโต้เพราะเขาเป็นคนอ่อนน้อม นักข่าวถามว่าพรรคไหนเหรอ ไม่ตอบ
และถามว่าสิ
ไอ้ที่เขามาขู่แกมหยอกหยอกแกมขู่แต่ช่วงท้ายยื่นมือไปจับสายของบัตรนักข่าวที่เป็นสีน้ำเงิน
ค่ะ
มาเหมือนส่งสัญญาณว่าสีน้ำเงินไป ก็ปรากฏได้ยังไง
ปรากฏว่า
หลังจากนั้น ตัดเข้าไปในสภาท่านผู้ชม หลังกระทู้ถามเสร็จก่อนเข้าวาระสสลพบุรีพรรคภูมิใจไทยพรรคสีน้ำเงิน
คุณมัลลิกาจิรพันธ์วานิช
ลุกขึ้นขอชี้แจงกรณีถูกพาดพิงว่ามีสสไปขู่สสลพบุรีพรรคประชาชนกลางสภา ไม่ให้ไปยุ่งเกี่ยวกับการเลือกสจ คุณมัลลิกาเนี่ยสสภูมิใจไทยลพบุรีบอก ให้ประธานตั้งกรรมการสอบตัวนายประเสริฐที่มาฟ้องนั่นแหละ
คุณประเสริฐพงศ์บอกฟังไม่ได้สับจับไปกระเดียดค่ะบอกดิฉันเป็นผู้ถูกกล่าวหาและถูกพาดพิงนี่คุยกับคุณสาธิตที่ว่าเป็นต้นเรื่องเนี่ยค่ะที่ว่าคุณประเสริฐพงศ์บอกโดนขู่เนี่ยบอก เขามาขอร้องด้วยซ้ำว่าอย่ามีเรื่องเลยแล้วเขาก็ยืนยันด้วยว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปเล่าเหตุการณ์ให้คุณประเสริฐพงศ์ฟัง
คุณประเสริฐพงษ์เอามาจากไหนฟังไม่ได้สับจับมากระเดียดเขาไม่ได้เล่าด้วยพูดจาเกินความจริงต้องเคลียร์ คนเป็นนักการเมืองต้องตั้งกรรมการสอบเลยพูดเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้ได้ไง
สืบเนื่องจากเมื่อเช้าค่ะมีสสประเสริฐพงษ์ได้กล่าวพาดพิงในกรณีการหารือ เรื่องที่ว่ามีการข่มขู่กันกลางสภาดิฉันอยากจะขอให้ท่านประธานตั้งกรรมการสอบ นะคะ ตัวคุณประเสริฐพงษ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ ฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียด คนที่เขาเป็นสสเป็นผู้นำ เขาต้องพูดจาให้ชัดเจนพูดจริงทำจริงพูดตรงไปตรงมาเพราะฉะนั้นวันนี้ดิฉันเป็นผู้ที่ถูก กล่าวหาแล้วก็เป็นผู้ที่ถูกการพาดพิง ดิฉันขอให้ท่านประธานนะตั้งกรรมการสอบค่ะ เมื่อกี้ท่านสสสาธิตมานั่งตรงนี้ มาขอร้องว่าอย่าให้มีเรื่องเลย เขาไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ แล้วสสสาธิตที่ถูกกล่าวพาดพิงด้วยกันก็บอกเองว่าเขาไม่ได้เป็นคนไปบอกประเสริฐพงษ์เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเคลียร์ท่านประธาน การที่พูดจาแบบนี้พูดเกินความเป็นจริงไม่ใช่นิสัยของผู้นำ คนเป็นนักการเมืองต้องพูดจริง มีความจริงใจกับประชาชน ท่านประธานคะ ตั้งกรรมการสอบค่ะ
จะตรวจสอบทั้งหมดแล้วก็จะดำเนินการตามที่เห็นสมควรต่อไปนะครับ
นี่ นักข่าวได้ถามต้นเรื่องไหมน่ะ
คุณสาธิตทวีผลสส
สสพรรคประชาชนลพบุรีว่าไง
ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์นะคะบอกเป็นความเข้าใจผิดเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนคุณประเสริฐพงษ์ออกมาพูดเจตนาคือต้องการจะปกป้องสสรุ่นน้องในพรรคแล้วคุณสาธิตบอกปกติผมและคุณมัลลิกาก็คือสสของภูมิใจไทยเนี่ยพูดเล่นกันแบบนี้อยู่แล้วไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษเราไม่ได้ติดใจอะไร
อ้าว อันนี้คุณประเสริฐพงษ์จะว่าไงเนี่ย รุ่นพี่ในพรรคอ่ะ
เป็นการแซวกันเล่นๆครับพี่ไม่ได้มีอะไร
เป็นการแซวกันเล่นๆแสดงว่าเนื้อหาที่มาพูดว่า อย่ายุ่งกับเรื่องการเลือกตั้งสจที่ลพบุรีก็คือแสดงว่าเป็นจริงเขาพูดจริงแต่เป็นการแซวเล่นๆเหรอคะ
ใช่ครับแต่ว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดที่ทางท่านประเสริฐพงษ์ไปพูดเนี่ยครับท่านอนุสรณ์เนี่ย ท่านได้ยินอย่างนั้นท่านก็รู้สึกว่าท่านไม่เคยได้ยินอะไรแบบนี้ไงคือไม่รู้ว่าคนลพบุรีเขาพูดกันแบบนี้ก็เลยเกิดความไม่สบายใจก็เลยไปเล่าให้เพื่อนสมาชิกท่านอีกโดยไปถึงท่านประเสริฐพงษ์เนี่ยท่านประเสริฐพงษ์ท่านก็มีความห่วงใยผมไม่คิดว่าท่านเอาไปหารือในสภาไงผมก็คิดว่าคุยกันแล้วก็คงจบอะไรเงี้ยต้องขอบคุณท่านแหละที่มีความห่วงใยผม
คือว่าพูดจริงไอ้เรื่องอย่ายุ่งเดี๋ยวอยู่ลพบุรีไม่ได้อะไรเนี่ยนะ
เพราะว่าถ้ามัน ไม่มีครับไม่มีว่าอยู่ลพบุรีไม่ได้ตรงนี้อาจจะคลาดเคลื่อนกันครับแล้วก็ทางท่านอนุทินที่ท่าน ผมไม่ได้ยินท่านแถลงนะแต่เห็นว่าสื่อโพสต์ว่าเป็นสส
ค่ะ
แค่โดนขู่กลัวทำไมไม่ขู่กลับจริงตรงนี้ผมก็ต้องบอกว่าผมก่อนจะมาเป็นผู้แทนราษฎรผมก็ผ่านเส้นทางหฤโหดมาก็เยอะ ผมฝ่าดงกระสุนกว่าจะได้เข้ามาเป็นผู้แทนราษฎรเนี่ยซึ่งในพื้นที่ก็รู้กันอยู่ว่ามันมีการหว่านกระสุนกันยังไงผมไม่มีความจำเป็นอะไรต้องเกรงกลัวครับถ้าเกิดมีการข่มขู่ผมจริงผมก็คงจะไม่ยอมอ่ะก็ไม่อยากให้มันไปไกลจนแบบสังคมมาไปตีความว่าเอ้ยมันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆไม่ใช่ไม่มีอะไรเลยครับผมเองก็ได้คุยกับท่านมัลลิกาแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็คุยกับพี่ประเสริฐพงษ์
แต่ผมยังไม่เจอแกเลยครับพอดีต่างคนต่างติดภารกิจเจอก็คงต้องคุยทำความเข้าใจกันนะครับก็ต้องขอบคุณท่านแหละที่มีความห่วงใยผม
อืม อืม
ตกลงคุณประเสริฐพงษ์จับประเด็นผิดไป อันนี้เขาบอกเขาหย่อยสนิทกันแย่กันจริงๆแล้วไปโยงคุณอนุทิน
อืม
คือคุณอนุทินก่อนหน้านักข่าวไปถามไงหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอ่ะ
อืม ค่ะ คุณอนุทินบอกเป็นสส แค่โดนขู่กลัวทำไมทำไมไม่ขู่กลับ แล้วก็ ยืนยันว่าเนี่ยก่อนจะมาเป็นสสเนี่ยผ่านเส้นทางหฤโหดฝ่าดงกระสุนมาเยอะไม่มีความจำเป็นต้องเกรงกลัว
อันนี้หมายถึงตัวคุณสาธิตบอก
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
หลังจากคุณอนุทินบอกกลัวทำไม
เออ
คนสาธิตก็บอกผมไม่ได้กลัว
อืม
ผมผ่านมาแล้วอ่ะ คุณมาริกาไม่จบสิเรื่องนี้ควรจะจบไหม
ก็แถลงอีกรอบนึงอะค่ะช่วงบ่ายบอกอยากให้ตั้งกรรมการสอบเลยใครพูดจริงใครพูดไม่จริงเอาเรื่องไม่เป็นเรื่องมาพูดขยายจนมันกลายเป็นเรื่องขึ้นมาเนี่ยนี่ไม่ใช่ครั้งแรกของคุณประเสริฐพงษ์ด้วยก่อนหน้านี้ก็เคยพูดจาเกินความจริงดังนั้นต้องตั้งกรรมการสอบแล้วก็ยืนยันว่าช่วงที่เข้าไปคุยกับคุณสาธิตเนี่ยไม่ได้บีบไหล่ไม่ได้หยิกแก้มตามที่เป็นข่าวเลยแค่แตะแขน
ไอ้หยิกแก้มใครพูด
เหมือนหยิกแก้มหยอกเนี่ยค่ะ
นั่นน่ะสิเขาไม่ได้บอกหยิกแก้มนะ เอายังไง
บอกแค่แตะแขนเป็นเรื่องปกติกับคนที่รู้จักคนที่รักกันหรือสนิทกันถ้าไม่สนิทไม่จับหรอกคุณประเสริฐพงษ์ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่มาอ้างชื่อสสอีกคนว่าเป็นพยานพูดเกินจริง
ให้ตั้งกรรมการสอบเลยค่ะ ว่าใครอ่ะพูดจริงพูดไม่จริงใครที่ชอบเอาเรื่อง ไม่เป็นเรื่องอ่ะแล้วเอามาพูดขยายซะจนเป็นเรื่องอันนี้ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะของคุณประเสริฐพงษ์เนี่ยครั้งก่อนก็เคยมีแหละประเด็นนี้ทีแล้วพูดจาเกินความจริงกรุณาตั้งกรรมการสอบ เราจะได้รู้กันนะคะว่าคนที่เป็นสสเนี่ยเป็นผู้นำเนี่ยพูดจาแล้วอ่ะ ให้ชาวบ้านเชื่อถือได้แค่ไหนปกติบอกได้เลยนะบอกว่าไม่ใช่เป็นคนพูดเก่งเพราะฉะนั้นที่การที่จะมาอธิบายมาอะไรน่ะทำไม่เป็นหาแสงไม่เป็นนะคะแล้วก็ไม่หิวแสงด้วยเมื่อกี้นี้ในสภาเนี่ยถ้าตากล้องจับทันสสลพบุรีมานั่งคุยข้างๆด้วยซ้ำเหตุที่เกิดที่คุณประเสริฐพงษ์อ้างตัวคุณประเสริฐพงษ์ก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์สิ่งที่เขาพูดนั้นน่ะพูดเกินความจริง ที่เขาบอกว่าฟังไม่ได้สับจับเอาไปกระเดียดนะคะก็คงบอกไว้ตามนี้ด้วย
ที่เขาอ้างว่าอยู่ในเหตุการณ์เขาได้มาขอร้องด้วยใช่ไหมคะ มาขอร้องไม่ให้เอาเรื่องอ่ะ
เมื่อกี้ก็จะอย่าไปใช้คำว่าขอร้องเลยเดี๋ยวจะเสียหายเขาแต่เขามานั่งข้างๆเขาบอกพี่จบแค่นี้เถอะอย่ามีเรื่องเลย
แล้วเมื่อกี้เห็นเดินสวนกับคุณประเสริฐพงษ์ด้วย
ก็เดินสวนกันเมื่อกี้ยังบอกเลยประเสริฐพงษ์มานี่มาแถลงข่าวร่วมกันก็ไม่มาก็เดินหนีไป
ก่อนหน้านี้เคยมีกรณีหรือว่าเคยมีความเห็นแบบเรื่องที่ขัดแย้งอะไรกันไหมคะ
โดยส่วนตัวไม่มีต้องบอกได้เลยแต่พอมันมีเรื่องนี้จำได้ประเสริฐพงษ์เนี่ยเคยพูด ว่ายื่นเอกสารให้หัวหน้าพรรคและหัวหน้าพรรคอ่ะไม่รับไม่สนใจเดินหนีแต่ทั้งที่มันเหตุการณ์มันไม่ได้เกิดขึ้น พวกปั้นน้ำเป็นตัวไง
ท่านผู้ชม เอ๊ะคุณมาริกาที่ไป กับคุณหญิงพรทิพย์ใช่ไหม ตอนนั้นที่ไปประเทศไหนอ่ะ แล้วมีกรณีร้านอาหารน่ะใช่ไหม
อ๋อ อาค่ะ
ใช่นะ
อา
นี่ก็ไม่ธรรมดาไม่ยอมอ่ะ
ค่ะ
จู่ๆมาพูดเป็นประเด็นถึงขนาดฟ้องสภา ก็ต้องตั้งกรรมการสอบคุณมาริกาว่าอย่างนั้นใช่ไหม อ่ะนี่ลพบุรี นี่เก็บตกเพราะเมื่อวานนี้ไปพูดถึง มันยังมีภาคต่อก็ต้องเก็บตกให้ครบถ้วน